ให้สวัส <coughs> สวัสดีครับพบ <coughs> ให้สวัสดีครับพบกับผม BBK rambo นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft อยู่ในเวอร์ชั่น หนึ่งจุดศูนย์จุดสาม กันนั่นเอง เย้ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตอนนี้สำหรับ Minecraft พี อี นะครับ ก็สำหรับของที่เพิ่มมา เออผมไม่ได้เช็คอะไรมาเลยนะ ก็ได้มาปุ๊บมารีวิวเลย ถึงจะรีวิวช้าไปหน่อยก็เหอะ อ่ะ เราจะมาดูของที่เพิ่มมานะ มีอะไรเพิ่มมาบ้างเราจะมาดูกัน รอ map โหลดแป๊บหนึ่ง โหลด โอเคครับ อ่ะ เอ้ยไอ้อันนี้มันเล็ก ไอตัว control มันเล็กอีกละ เออ เดี๋ยวไปปรับทีหลังแล้วกัน อ่ะ มารีวิวก่อน โอเค นี่นะครับ เอ่อ โอ้ map สวยฮะ นี่ก็เป็นภาพต่างๆในเวอร์ชันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูของที่เพิ่มมาละกันนะ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มมานะ ในอันนี้ ส่วนอันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน ทำไมมันไม่มีวะ และอันนี้ก็ยังไม่มีบล็อกต่างๆ ก็ไม่มี และสีของขนแกะเขาบอกว่าจะเปลี่ยนใช่ปะใช่ ดูสิ เปลี่ยนไปเปล่าวะ อันใหม่มันจะไม่ค่อยมีสีขาวนะ อันนี้มันยังมีสีขาวอยู่ ก็คือไม่เปลี่ยนนั่นเอง โอเค เวอร์ชันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด like กด subscribe และกด share เพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย